คุณแม่คิดถึงลูกชายนะคะ ลูกชายไปเดินออกกำลังกายเนาะ คิดถึงอย่างแรงเลยวันนี้ เอา โอ้ย เดี๋ยวให้ลูกชายไปเดินแป๊บนึง เดี๋ยวลูกชายไปเดินแป๊บนึงเด้อ อยู่กับลูกสาวก่อนนะแม่นะ อยู่กับลูกสาวก่อน หนุนลูกสาวอยู่ใต้ท้องนั่นน่ะ เดี๋ยวให้ลูกชายไปเดินออกกำลังกายแป๊บนึงเด้อ ได้ยินไหม เดี๋ยวลูกชายก็กลับมา เดี๋ยวน้องวาก็กลับมา ฟัง ฟัง โอ้ย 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 กระวนกระวายวะท่าน โอ้ย โอ้ย หางก็ชี้ มองไม่เห็นลูก ลูกไปทางนู้นไงคะ หันหน้าไปทางนู้น เดี๋ยวให้ครบ1 เดือนก่อนค่อยออกเดินพร้อมกัน เอ้ย ลูกชายไปทางไหนเนาะ ลูกชาย ถ้าไม่พาเดินบ้างเดี๋ยวน้องวาเครียด ให้น้องวาเดินบ้าง ไปทางไหน พาเดินไปทางนี้แหละ โอ้ นู่น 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 น้องวาไปนู่นนะ นู่นนะ ลูกชายก็อยากออกไปเดินด้วยนะ เดี๋ยวให้ได้เดือนหนึ่งก่อนจะพาแม่กับน้องสาวออกไปด้วย นู่น ก็คือหายหน้ากันไม่ได้เลย พี่วาไปอย่างนั้นเขาก็ไม่คิดถึงแม่เท่าไหร่นะ เพราะว่าไปกับพ่อควาน แต่แม่นี่สิคิดฮอดแฮง โอ้ โอ้ เฮ็ดบาปแม่ดาวรุ่งเนาะ ข้อยคิดฮอดลูกข้อยแฮง เอาลูกข้อยมาให้ข้อยก่อน รู้นะว่าลูกไปทางนู้น หันหน้าไปเลย เดี๋ยวลูกก็มา เดี๋ยวลูกก็มา โอ้ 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 โวยวายแล้วบัดนี้ โวยวาย โวยวายแล้วบัดนี้ มองไม่เห็นลูก ผ้าสแลนมันบังใช่ไหมแม่ มองไม่เห็นลูกใช่ไหม อยู่กับลูกสาวก่อนแม่เอ้ย เดี๋ยวลูกชายก็มา คิดถึงเหมือนใจจะขาดโอ้โหโอ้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 ดูลูกสาว ดูลูกสาวดูลูกสาววิ่งวนแม่อยู่บัดนี้ แม่ดาวรุ่งเขาเป็นแม่ที่รักลูกมากๆเลยนะคะ หนูพารุ่งปลอบแม่หน่อยสิลูก ปลอบแม่หน่อยเร็วแม่คิดถึงพี่วา บอกแม่หน่อยเดี๋ยวพี่วาก็มาพี่วาไปเดินออกกำลังกาย เดี๋ยวพี่วาก็มา อยู่กับหนูพาลุงก่อนนะแม่นะ กระวนกระวายใหญ่เลยบัดนี้ คืออยู่ด้วยกัน เดี๋ยวให้ได้เดือนหนึ่งก่อนค่อยออกเดินพร้อมกัน ตอนนี้ได้16 วันนี้แล้ว นะแม่นะ ใจเย็นๆเด้อ เพราะว่าลูกชายอยู่กับที่ หลายวันแล้วไม่ได้ออกเดินเพราะว่าคุณแม่คิดถึงลูกชายนี่แหละ โอ้เป็นอันเป็นอันอยู่บัดนี้โอ้ยลูกสาวก็เรียนเพราะลูกสาวบัดนี้ เดี๋ยวลูกชายก็มานะคะ นะคะแม่นะ โอ้ยดูลูกสาวดูลูกสาว ดูลูกสาว เมื่อไหร่จะพามาเนาะ เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา พี่วาไปอย่างนั้นเขาก็ถูกอกถูกใจเขาด้วยนะ อยู่กับที่ อยู่กับที่ อยู่ที่เดิมเลย วาเอ้ยวามาหาแม่ได้แล้วแม่คิดถึง มาแล้ว แม่ร้องหานานแล้วลูก แม่คิดถึง มาเร็วมาเร็วแม่คิดถึงแล้ว ใจสิขาดแล้ว มาหมูอ้วนหมูอ้วนมาหาแม่เร็วหมูอ้วนเร็ว แม่คิดฮอดแหงเร็ว เดินให้ตรงถนนลูกเดินให้ตรงถนน หมูอ้วนหมูอ้วนมาหาแม่ได้แล้วแม่คิดฮอด ยังถ้าไปอย่างนั้นไม่ได้คิดฮอดแม่แล้ว มาเร็วๆเร็วๆแม่คิดฮอดแล้ว ถ้าได้ไปกับพ่อควานไม่คิดถึงแม่ โอ้ยเหตุบาปคุณแม่ข่อยเด้คุณแม่ข่อยห้องหาลูกชาย คิดฮอดกันเฮง มาเร็วมาเร็ว แม่คิดถึงหนูมากเลย หายหน้ากันไม่ได้เลยลูกละ มามามา คิดฮอดแล้วคิดฮอดแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วลูกชายมาแล้วโอ้วิ่งเลยค่ะ ลูกชายมาแล้ว เร็วไปหาแม่เร็ว เออไปไหนมาแม่เขาคิดถึง เออ อุ้ยแม่คิดถึง เอาเลย <laughs> เอาเลย
ไปเลยครับว่า
ทางไหนทางไหนข้างหน้านะข้างหน้าทางไหน
ไปเลย
โอ้ข้ามไหมพอพ้นข้าม
แน่ไปไปโอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ถอยก่อนลูก ไม่ใช่ประตูโอ้ยบ่ได้ถอยดอกคู่ขาไปแล้วล่ะ มันข้ามได้อะเนาะ ไม่ใช่ประตูหนูก็ข้ามได้อะ อึบไปแล้ว
บทบาทไปได้ซื่อๆนี่เนาะ
ไม่ใช่ประตูประตูอยู่ทางนี้
ข้ามไปวะ โอ้
<laughs> ประตูอยู่ทางนี้ตรงนั้นมันสูงเนาะ
ย
เออโอ้ยหนูก็คิดถึงแม่กับน้องเหมือนกันเอาเออ
มาไหมมาไหมมานี่มาว่างมานี่มา
มาทางประตูนี่ประตูอยู่ทางนี้
มานี่มา เข้ามาไม่สู่หลักสูตรโรงเรียนได้นี่
<laughs>
เข้าเหมือนป่าละเมาะได้ไงเด็กนักเรียนก็ต้องเข้าตามประตูออกตามตรอกออกตามซอยมา
ประตูหนูอยู่ทางนี้เออนี่นี่นี่ประตู
นี่ประตูนี่ นี่
ตรงนี้เออ
ขึ้นมา
ออกมา
มา
เออประตูตรงนี้
มาไหม
เออ
มาประเทศมาอีกรอบนึง มาเร็ว
เอออ้าวเข้ามาใหม่เข้ามาใหม่
มาเร็ว
<laughs> ต้องเข้ามาใหม่ประตูอยู่ทางนี้
มาวิ่งมาเร็วเร็ว
เออเออ
เร็วเร็ว
เอ้าประตูทางไหนประตูทางไหนจำให้ได้
เร็ว
จำให้ได้ว่าประตูอยู่ทางไหน เออ เออหนูต้องจำให้ได้ว่าประตูอยู่ตรงไหนนะลูก
เข้ามา เข้ามา
เข้าไปหาแม่กับน้องน่ะเออตรงนี้แหละ เออ
เข้าไปปะ
เออ
เอา
นั่นแหละเออคุณเก่งเนาะ ไปไหนไม่ได้เลยแม่คิดฮอด
เดี๋ยวกินเส้นนี้นะ อ๋อเหรอ
ดูน้องสาวดูน้องสาว
เอ๊ะ
<laughs> ดูน้องสาว พี่ไปไหนมา แม่คิดถึงรู้ไหม พี่ไปออกกำลังกายมาแป๊บเดียวเอง แม่ร้องโวยวายหาเลยเนาะ พี่วาคนเก่งอู้ตัวจะสูงเท่าแม่แล้วดู หนู4 ขวบจะ4 ขวบแล้วหนูตัวจะสูงเท่าแม่แล้วนี่
ที่กรมที่เท่าไหร่ฮะ
วันที่28ก็จะ4 ขวบแล้วครับ โอ้เก่งจังเลยหนูไม่ร้องหาแม่เลยนะ มีแต่แม่ร้องหาหนูใช่ไหม เอ้ยแม่ทำไมร้องหาหนูดีจัง หนูไปเดินออกกำลังกายแป๊บเดียวเองเนาะ ดูแม่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยลูกชายมาถึง ลูกชายมาหอดแล้วบ่มีหยังเกิดขึ้น ดูลูกชาย พี่วาพี่ชายที่แสนดีของน้องสาวไปแล้วไปจุ๊บน้องสาวแล้วนั่น อะจุ๊บจุ๊บ อะจุ๊บน้องสาวแล้วยัง จุ๊บน้องหรือยัง โอ้ดูท่าดูท่าดูท่าซะก่อนนะคะ โอ้โหดูท่ายืนซะก่อนนะคะ ไม่ธรรมดาเอาจุ๊บ จุ๊บลูกชายลูกชายมาแล้วนะคิดฮอดกันแฮง คิดฮอดกันแฮงเลย เอ้ยคิดฮอดกันหลายหลาย ดูหนูน้อยหนูน้อย หนูน้อยอยู่ใต้ท้องแม่ หายคิดถึงหรือยังคะคุณแม่ หายคิดถึงลูกชายแล้วบ่ เอออย่าไปไกลนะแม่คิดฮอด เบิ่งลูกสาวเพิ่น โอ้ เป็นกำลังใจให้ น้องวาเลนไทน์ด้วยนะครับ หายคิดฮอดกันแล้วเสียงหายเลยแม่ <laughs> เสียงหายเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปจนจบคลิปนะคะเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเราด้วยนะคะสามแม่ลูกนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ คุณแม่ที่หนึ่งนะคะรักลูกมากนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีทุกท่านค่ะ